เดี๋ยวเรามาคุยถึงตัวยามาโตะก่อนนะครับที่มันมาแต่ทีนี้เซอร์ไพรส์กูอีกแล้วครับไม่ได้เซอร์ไพรส์ที่มันมานะเซอร์ไพรส์ที่มึงไม่มีการันตีให้กูนี่แหละ <laughs> ครับแม่งโคตรเซอร์ไพรส์เลยเอาอีกแล้วอะงั้นหมายความว่าหลังจากนี้ตัวละครที่ควรมีติด ID เวลาหา ID ก่อนหน้านี้ผมจะบอกว่าฟี่เสื้อเหลืองส่วนตัวผมคิดว่าเดี๋ยวไอยามาโตะเนี่ยมันต้องมาในส่วนของแบบการันตีอยู่แล้วเพราะมันเล่นไม่ได้เสือกไม่มีการันตีครับหมายความว่าหลังจากนี้ต้องมียามาโตะด้วยนะครับทั้ง2ตัวเนาะทั้งฟี่และยามาโตะเลยนั่นเองถ้าหากใครไม่มีบอกเลยครับว่าได้ยากมากเนื่องจากวันนี้ผมได้ไลฟ์ไปแล้วคือยังไม่ทำก่อนไลฟ์เพราะว่า อยากจะฟังหลายๆคนด้วยและก็จริงอย่างที่คิดนะฮะมีคนซื้อดองเพชรมาสุ่มยามาโตะไป 5,000 เพชรออกตัวเดียวครับอีกคนนึง 3,500 เพชรไม่ออกสักตัวเลยครับอีกคนนึงก็ 2,000 เพชรไม่ออกเลยครับอีกคนนึงก็100 เพชรออก แล้วแต่ดวงจริงๆนะฮะแต่เนื่องจากว่าแม่งไม่มีการันตีคำแนะนำเลยอย่านั่นเองโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนไอ้ตัวเนี้ยว่าน่าสุ่มหรือไม่น่าสุ่มต้องคุยกันตามตรงนะครับว่าเล่นเมนณปัจจุบันเนี่ยสำหรับสายวิ่งสีแดงเอาไปเล่นคิงดีกว่ายามาโตะ ส่วนตัวให้เข้าใจตรงนี้ก่อน 2 คิงเป็น sup ได้ดีกว่ายามาโตะ3 คิงเป็นเหรียญได้ดีกว่ายามาโตะหมายความว่ายามาโตะทำหาอะไรไม่ได้เลยครับสำหรับ สีแดงวิ่งนะไม่ได้เลยฮะต้องคุยกันตามตรงนะยกเว้นมัน buff ถ้า buff อีกเรื่องแต่มันยังไม่ buff ดังนั้นเรายังไม่คุยแต่ส่วนตัวคิดว่า buff ไหมก็คงไม่ด้วยนะครับเพราะว่าตัวมันพอเล่นได้อยู่ไม่ได้ถึงกับอ่อนจนเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ายามาโตะมันเก่งกับหมัดประเด็นก็คือว่ามึงเก่งกับหมัดแต่ patch นี้เจอนิกะโล่ทั้งนั้นเลยครับแม่งก็ไม่น่าเล่นอีกโอเคไหมเสือกไม่มีการันตีอีกจบทุกอย่างเลยครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยว่าสำหรับคนที่อยากจะสุ่มเนี่ยกรณีไหนคือคนที่อยากได้สะสม EX ผมพูดอย่างนี้ เหมาะสำหรับคนสายสะสม EX ยังไงทำไมเพราะถ้าคุณสะสม EX เนี่ย ID ของคุณจะมีมูลค่า เอาให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ID ของคุณจะมีแต่ประเด็นคือแม่งไม่มีการันตีทำยังไงดีอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับสายที่อยากจะ สะสม EX คำแนะนำเดียวที่ให้ได้นะครับ เปิดด้วยบัตรแดงเท่านั้นครับแบบไม่มีทางเลือกเลยครับ ผมไม่ให้ใช้เพชรนะ ขอย้ำถ้าใครจะเอาอย่าใช้เพชรถือว่ากูขอนะเหตุผลเป็นดังนี้ครับเดี๋ยวเราลองไปดูใน rate ของตัวบัตรก่อนนะครับว่า rate ของมันอยู่ 6% ครับ 6% หมายความว่าทุกๆ10 ครั้ง จะออก1มันมีโอกาส6ใน 10อ่ะ มีโอกาส6ใน 10นะครับก็คือ100โลก็คือ10 ครั้งแต่ว่าไอเนี้ยตู้เนี้ยมันได้อยู่80ทีเนี้ยคุณก็ลองหาดูครับ80กับ6% น่ะ 6% ต่อ8อ่ะมันก็น่าจะแบบ เปิดสักคือเอางี้ถ้าใครอยากสุ่มอ่ะคุณต้องเผื่ออันนี้ไป8ใบเลยอ่ะ แต่8ใบอ่ะคุณอาจจะออกใบที่5ใบที่6อะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสออกในใบที่5กับ6นะครับอันนี้เราคุยกันตามตัวเลขก่อนนะตัวเลขอัตราความน่าจะเป็นออกในรอบที่5หรือ6เท่านั้นที่มันจะออก นะหมายความว่าถ้าคุณแบบ ขอสัก2ใบได้ไหมขอแย่ๆนิดนึงอย่านะครับถ้าคิดจะแย่อย่าแย่ครับถ้าแย่ถ้าอยากใส่สุดไปเลยครับก็คือประมาณ 5,000 บาทนะครับประมาณ 5-6,000 เนาะก็ถ้าใครอยากจะสุ่มก็ลองดูแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยสมมติก่อนถ้าเป็นผมผมจะสุ่มในกรณีไหนถ้าผมจะเติมนะผมจะเป็นในกรณีที่ว่า แม่งเอ้ยตอนนี้ EX กูมีสัก14ตัวขึ้นไปอ่ะแล้วแบบ แม่งขาดอีก3ตัวเฮ้ยแม่งไม่ได้จริงว่ะหรือมี12 EX อ่ะกัดฟันเอาก็เอาวะ งงไหมเพราะว่าหลังจากนี้มันคงไม่มีการันตีอีกแล้วเอาให้ตรงนะแต่ทีเนี้ยถ้าหากใครมี EX ต่ำกว่า8ผมอยากแนะนำว่า รอเถอะพอเดี๋ยวแม่งก็มาปีหน้าอยู่แล้วเวลาประมาณนี้แหละแล้วคุณค่อยเติมอีกทีนึงก็ได้ครับถ้าถามผมนะอีกทีก็ได้ไม่น่าเสียหายมาก นะครับแต่ยังไงคุณได้แน่นอนอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันที่ผมแนะนำให้ได้นะ ส่วนถ้าหากใครจะเอาเพชรสุ่มผมไม่แนะนำทุกกรณีเลยเหตุผลบอกไปแล้วว่ามันไม่การันตีและเดี๋ยวจะมี EX มารีรันมาแทรกเรื่อยๆภายใน3เดือนเนี่ยยังขาดนะครับแม่ใหญ่6แม่ใหญ่อยู่900เพชร เซโต้ 1,850 เพชร ไคโดโล 2,000 เพชร ไอ้3ตัวเนี่ย แม่งล่อไป 5,000 แล้วนะครับ หมายความว่าถ้าเพชรคุณเนี่ยเอาไปเปิดยามาโตะหมดนี่คือไม่การันตีนะ อาจจะไม่ได้เลยอ่ะสมมติถ้าคุณเปิดแม่ใหญ่เนี่ยคุณขาดอีกแค่120เพชรสมมติถ้านับจากเพชรผมนะ ขาดอีก120เพชรอะ งงว่าอีกแค่120เองนะคุณได้การันตีแล้วนะ โอเคไหมแต่ตัวนี้แม่งไม่มีนะครับผมเลยไม่อยากให้สุ่มครับโอเคอันนี้น่าจะเข้าใจถึงเหตุผลเนาะอย่างแรกคือสุ่มมาเล่นไม่ได้เป็นซับไม่ได้เป็นเมนก็ไม่ได้อะแม่งไม่ได้หาอะไรเลยอะครับคือแม่งแบบลองทุกอย่างอะ ดึงธงก็ลองเมาโก้ไปธงระหว่างธงก็สู้คิงไม่ได้ความถึกก็สู้คิดรอไม่ได้คือแม่งหลายเรื่องเลยคือมันลองในทุกๆเรื่องอะแม่งไม่เด่นสักเรื่องเลยอะมันเด่นอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือในการดึงธงเนี่ยในกรณีที่ตายแต่แม่งก็ยังดึงอยู่เพราะเลือดเหลือ1อันนั้นคือข้อดีที่สุดของยามาโตะแต่ปัญหาคือแพทปัจจุบันเนี่ย ซัดปิวก็เยอะ เห็นไหมลูฟี่อ่ะซัดปิวได้ไหมได้คามินารีก็ออกธงแล้วโดนสถานะหรือ skill 2กระทืบลงมามึงก็ซัดปิวอยู่ดีผมเลยมองว่าไอสถานะเนี่ยมันดีเนี่ยแม้เลือดเหลือ1เนี่ย แต่มันไม่ได้แบบเขาว่าคุณจะไม่โดนซัดปิวนะครับมันคนละเรื่องนะครับมันกันดีสำหรับโซโลครับแต่โซโล patch ปัจจุบันเนี่ยถามว่าเจอเยอะขนาดนั้นเลยเหรอหรือเจอนิกะเยอะคำตอบคือนิกะครับแล้วยามาโตะเก่งกับหมัดแล้วแม่งเจอแต่โล่ มันเลยเล่นไม่ออกไงผมเลยมองว่า ก็ตามนี้แหละก็ตามนี้แหละไม่รู้จะบอกไงว่าผมไม่ค่อยแนะนำในการเปิดแล้วกันแต่ที่เหลือใครสะสมก็ถือว่าผมบอกเหตุผลไปแล้ว นะครับส่วนถ้าหากใครอยากจะเปิดโดยการใช้เพชรบอกแล้วว่าอย่าและถ้าใครจะซื้อ ID ดองเพชรก็อย่า เช่นเดียวกันเพราะเมื่อกี้บอกไปแล้ว 3,500 เพชรหรือ 5,000 เพชรก็ไม่ออก ออกตัวเดียวอะไรเงี้ยมันไม่คุ้มครับก็ที่เหลือคุณลองไปคำนวณดูแล้วกันแต่ส่วนตัวผมไม่แนะนำเลยนะเอาใหม่ ถ้ากูจะสุ่มจริงๆอะถ้ามึงจะสุ่มก็เอาตามนี้แล้วกัน คำแนะนำนะครับมีนิกะไหม คำแนะนำถามก่อนนะมีนิกะหรือยัง ถ้ายังนะครับ คุณสามารถสุ่มตู้ยามาโตะได้เลยแต่คำแนะนำควรมีสัก 4,000 เพชรอันนี้คือคำแนะนำนะควรมี 4,000 เพชรทำไมเพราะตู้ยามาโตะเนี่ยมันอยู่22วันหรือเอาง่ายๆครับยันตู้บัตรดำตู้หน้าเลยครับหรือถ้าหากคุณมีนิกะแล้วผมก็บอกว่าอย่าพึ่งนะใจเย็นก่อนไปสุ่มบัตรดำตู้หน้าก็ได้อะไรเงี้ยตู้บัตรดำตู้หน้าน่าจะเป็นตัว legend นะครับแต่ทีเนี้ยคุณสุ่มแค่750คุณได้การันตี1ตัวฟรีๆนะแต่ยามาโตะเนี่ยมันสุ่มเท่าไหร่ก็ได้ถูกไหมคุณอาจจะสุ่มสัก 3,000 เพชรคุณได้การันตีละ4ตัวสำหรับ legend ในตัวหน้านะตัวหน้านะถือว่าเอาให้คุ้มสุดแล้วกันที่เหลือคุณก็ลองคำนวณดูแล้วกันว่ามีนิกะหรือยังไม่มีถ้ามีข้ามเลยครับแต่ถ้าไม่มีก็ นั่นแหละจะสุ่มเลยก็เอาที่สะดวกแล้วกันถือว่าผมเตือนได้เท่านี้นะครับ